เมื่อกี้นี้นึกว่าประชาปีนบันไดร้อง
พัดชอบที่พี่โบเรียก
มาครับมา
ขอเชิญที่เหลือขึ้นมาเลยขอเชิญ TaoKacha เฟรมโปเต้และน้องนัท
ดู
เดี๋ยวก่อน
มันจะได้รู้สึกว่าใกล้ชิดไง
พี่
เราจะไม่คุยกันแล้วใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้พี่โบเขาเรียกชื่อพัดเฉยๆเหมือนกันงั้นเชิญพี่นัททางนี้นะ
หรือยังไง
เป็นน้องนัทนะฮะ แหม
น่ารักน่าเอ็นดู เอาล่ะให้ฝากผลงานกันดีกว่าไล่ไปทีละคนเลย
ดีครับมาจัดมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เสียบมาก่อนคนแรกเลย
ก่อนฝากผลงานนะครับขอเสียงปรบมือดังให้พัชชาร้องคอรัสทุกเพลงที่อยู่บนเวทีเมื่อกี้ของเซตเรา
ว้าว
ร้องอยู่จากข้างเวทีนะครับ นั่งอยู่อย่างนี้นั่งร้องอยู่ข้างเวทีจริงครับ
จริงดิ นะฮะ
ของผมนะครับก็มีซิงเกิลล่าสุดหนึ่งคำที่รอที่เมื่อกี้ร้องให้ฟังนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มใหม่กันอยู่นะครับก็ประมาณต้นปีหน้าได้ฟังกันครับโปรดติดตามด้วยครับ
ติดตามกันนะคะ
ครับ
ส่วนของพัชชานะคะทนไม่พอรอไม่ไหว
อ๋อ
เพลงนี้ร้องกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวหัดร้องเพลงหน้ากันได้แล้วนะ
นี่เมื่อไหร่
กำลังจะมีซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ ต้นเดือนพฤศจิกาแน่นอน
แน่โอ้ยก็อีกประมาณอาทิตย์เดียว
ใช่แล้ว
อ่ะต่อไป
ค่ะ
ของผมนะครับก็ซิงเกิลล่าสุดนะครับเพลงวันเดียวนะครับก็ ดีใจมากที่ทุกท่านร้องได้นะครับก็ขอฝากเพลงนี้อีกนะครับและซิงเกิลหน้าอาจจะชื่อ2วันก็ได้นะฮะ
จะดีเหรอครับเพลงแรกวันเดียวเพลงที่สอง2 วัน
เต๋า
ครับผม ก็ฝากเพลงนะครับอยากจะมาไหมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ MV วันที่1นี้จะได้ดูกันนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับซิงเกิลใหม่ก็ ยังไม่มี plan นะฮะแต่ว่า <laughs> ก็นี่ไงใหม่สุดแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากจะมาไหมนะครับ MV วันที่1พฤศจิกายนนี้ครับ
นี่เข้าไปกดดูกันเยอะๆไปคลิกไลค์กันด้วย
สำหรับซิงเกิลใหม่ของคชานะครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเพลงนี้กระแสดีซิงเกิลหน้าอาจจะเป็นของจริงก็ได้
นี่เป็นไงล่ะ คือน้องๆว่าบอกว่าถึงจะเลียนแบบแต่ถ้าเลียนแบบได้แบบนี้อยากก๊อปปี้ไปไว้ที่บ้านเลย
เธอ
ฮะ
คชาก็ติดในผู้เข้าชิง Grease Reality ของเราด้วยนะ นัดด้วยนะ
โหวตกันเป้าโหวตกันเป้า
ผมชิงแต่ผมรู้ว่าไม่ได้ครับ
โหวต
<laughs> คงเป็นหนึ่งในสองคนนี้แหละเดี๋ยวให้เขาไปลุ้นกันเลย
โปเต้
ครับก็ ซิงเกิลแรกในชีวิตของผมนะครับ ชื่อว่า On the Way กำลังเดินทางรับความรักครับ
ครับผม
เป็น
เป็นชื่อเพลงที่สั้นมากสั้นจริง
ขอบคุณมาก โอ้
นะฮะ
ครับผม ก็เป็นซิงเกิลที่ 2 ในโปรเจกต์ One Way Ticket ครับ ที่มีน้องเฟรมอยู่ด้วยใช่ครับ ก็อยากจะฝากโปรเจกต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ซิงเกิลต่อไปก็ประมาณชาติหน้า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับ
โอ้
ถ้าซิงเกิลแรกประสบความสำเร็จก็อาจจะมีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สำเร็จสิสำเร็จ
ขอบคุณมาก
ถ้า
เสียงปรบมือดังๆให้กับลูกแอนเตอร์เชีย
ครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ
คือบอกได้เลยนะฮะว่าสำเร็จแน่นอนเพราะว่าพวกเราเปิดให้ทุกเพลง
แน่นอน
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แน่นอน และสำหรับการ
เจ๋งนะโบนะเจ๋งเจ๋ง
อะไรจ๊ะ เจ๋งอยู่แล้ว